ดีคะ ดีกินข้าวเหรอ
อ๋อ
จ๋าสิ
อ๋อ
จ๋า
รถ
รถ
ฟ้า
อ๋อ
รถ พ่อรถ
พ่อรถ เห็นรถไหมพ่อ
ทำไมไม่ นี่ ทำไมไม่ไม่ผม
มัดดีแล้วมันนอนกินเกียร์กัน
เราบอกแล้วหยองไปเถอะพ่อจะดัดให้หยองเห็นไหมน่ารักไหมล่ะ เห็นไหมหัวหยองอะ
หยองตรงไหน
ไม่
ไอเดียวน้อง
ที่เธอนั่นมา
เออ
ต้องไปหายายยายใจนี่หมด
อ้วน อ้วนเราจะไปไหนอะลูก
เราจะไปหายาย่า
เราจะไปหายาลาดีจะไปไหน
จะไป
ดีจะไปไหน ไปหายายาไหม เอ้า <laughs> สายหัวไปหายาลาไหม นี่ไปหายาลาไหม เอ๊ะ
ที่อยากนอน
โอ้ดิอยากนอน ใครปลุกน้อง
เดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวปลุกน้องทำไม
อยู่เสียงดัง
แบ่งใครปิ่งกัน
แยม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 
แบ่งกันแบ่งกันลูก
นี่ดู
ทำเล็กเกินไปไหมอะลูก
เชียงไหน
แกะให้น้องอีกสิมันเล็กเกินไปไหมเนี่ยผลน้องเพิ่น
เดี๋ยวมันได้
ดีใจหลายพอแบ่งให้คำหน่อยหน่อยนึง